หน่วยอาชีพในฝัน
สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนสถานที่ทำงานของแต่ละอาชีพนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนให้เด็กๆ ไปฟังนิทานเรื่องอยากเป็นหมอ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ไฮ คิว ยู เอช ที Dream Discovery ตอนอยากเป็นคุณหมอ
สวัสดีครับพี่โดโด
สวัสดีครับ พี่โดโด สวัสดีครับเด็กๆ
คุณครูให้พวกเรามาช่วยพี่โดโดจัดห้องพยาบาลค่ะ
พี่โดโดจัดห้องพยาบาลทำไมเหรอครับ อ๋อ พรุ่งนี้จะมีคุณหมอมาตรวจสุขภาพประจำปีให้พวกเราครับ
คุณหมอเหรอครับ
คุณหมอเหรอครับ ด็อกเตอร์ คุณหมอ D O C T O R Doctor คุณหมอ Nurse นางพยาบาล N U R S E Nurse นางพยาบาล ผมอยากเป็นคุณหมอครับ จะได้รักษาคุณพ่อคุณแม่เวลาเจ็บป่วย
หนูด้วยค่ะ
ผมด้วยครับ
ถ้าอย่างนั้น พี่โดโดจะพาไปฝึกการเป็นคุณหมอ พร้อมแล้วไปกันเลย คุณพยาบาลครับ วันนี้เรามีคนไข้ทั้งหมดกี่คนครับ
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง วันนี้เรามีคนไข้ทั้งหมดสองคนค่ะ
คราวนี้ลองบวกจำนวนเข็มฉีดยาดูนะครับ
สองบวกสองเท่ากับสี่
เรามีเข็มฉีดยาทั้งหมดสี่เข็มครับ เก่งมากครับ พี่โดโดครับ คุณหมอวัดไข้ให้นะครับ
อุณหภูมิปกติ ร่างกายแข็งแรงดีครับ
ใช่ครับ เพราะพี่โดโดออกกำลังกายเป็นประจำ และกินอาหารที่มีประโยชน์ เป็นคุณหมอก็ต้องแข็งแรงใช่ไหมครับ
จะได้มีแรงรักษาคุณพ่อคุณแม่ เวลาเจ็บป่วย คุณแม่
คุณแม่ วันนี้เป็นวันแม่ เด็กๆจะทำอะไรเพื่อคุณแม่กันบ้างครับ ผมจะตั้งใจเรียนเพื่อคุณแม่ครับ
หนูจะเป็นเด็กดีเพื่อคุณแม่ค่ะ
ผมจะกินของดีมีประโยชน์ จะได้แข็งแรงและดูแลคุณแม่ได้ครับ
โตขึ้น
โตขึ้นพวกเราอยากเป็นคุณหมอครับ
พวกเราอยากเป็นคุณหมอครับ
เด็กๆ ต้องตั้งใจเรียนให้มากๆ และอย่าลืมดื่มนมทุกวัน เพื่อเป็นพื้นฐานสำหรับอนาคตด้วยนะครับ
สนุกไหมคะเด็กๆ นิทานเรื่องอยากเป็นหมอ เด็กๆรู้จักสถานที่ทำงานของแต่ละอาชีพหรือยังคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆยังไม่รู้จัก เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
สถานที่ทำงานของแต่ละอาชีพต่างๆ มีดังต่อไปนี้นะคะเด็กๆ เช่น โรงพยาบาล เป็นที่ทำงานของคุณหมอ พยาบาล โรงเรียน เป็นที่ทำงานของคุณครู เป็นที่เรียนของนักเรียน สถานีตำรวจ เป็นที่ทำงานของตำรวจ ที่ทำการไปรษณีย์ เป็นที่ทำงานของบุรุษไปรษณีย์ โรงแรม เป็นที่ทำงานของพนักงานต้อนรับ พนักงานเสิร์ฟ สนามบิน เป็นที่ทำงานของกัปตัน หรือแอร์โฮสเตส ธนาคาร เป็นที่ทำงานของเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะเด็กๆ
เด็กๆก็ได้รู้จักสถานที่ทำงานของแต่ละอาชีพแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีเกมให้เด็กๆจับคู่บุคคลกับสถานที่มาให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพี่หวาวาและช่องหวาวาคิดอาร์ตค่ะ วันนี้พี่หวามีเกมมาให้เล่นด้วยค่ะ นั่นก็คือเกมหารูปภาพสถานที่และบุคคลตามคำใบ้ค่ะ เกมนี้มีด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ พี่หวาวาจะจับเวลา สิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง บุคคลที่เกี่ยวข้องกับภาพสถานที่ตรงกับข้อใดคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อกอไก่ค่ะ พระ ข้อที่สอง บุคคลที่เกี่ยวข้องกับภาพสถานที่ตรงกับข้อใดคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ นางพยาบาล ข้อที่สาม บุคคลที่เกี่ยวข้องกับภาพสถานที่ตรงกับข้อใดคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะคุณครู ข้อที่สี่บุคคลที่เกี่ยวข้องกับภาพสถานที่ตรงกับข้อใดคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะตำรวจ ข้อที่ห้าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับภาพสถานที่ตรงกับข้อใดคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะบุรุษไปรษณีย์ ข้อที่หกบุคคลที่เกี่ยวข้องกับภาพสถานที่ตรงกับข้อใดคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะพนักงานต้อนรับ ข้อที่เจ็ดบุคคลที่เกี่ยวข้องกับภาพสถานที่ตรงกับข้อใดคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะพนักงานเสิร์ฟ ข้อที่แปดสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ตรงกับข้อใดคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะเงิน ข้อที่เก้าสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับภาพสถานที่ตรงกับข้อใดคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายจดหมาย ข้อที่สิบสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับภาพสถานที่ตรงกับข้อใดคะเริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะเข็มฉีดยา จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมหารูปภาพบุคคลและสถานที่ตามคำใบ้ส่วนถ้าใครชอบ
เด็กๆเล่นเกมสนุกไหมคะเด็กๆ เด็กๆตอบคำถามได้ถูกหมดทุกข้อเลยใช่ไหมคะเด็กๆ คุณครูก็ฝากให้เด็กๆทำการบ้าน อ่านหนังสือ ทบทวนบทเรียน และช่วยงานบ้านคุณพ่อคุณแม่เล็กๆน้อยๆ เช่น ถูบ้านด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ